หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะพูดถึงการเร่งปฏิกิริยา และอัตราการเกิดปฏิกิริยา ในกรณีที่ปฏิกิริยาที่ศึกษาเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองได้ แต่อัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิดช้า ก็มีนะคะ วิธีในการที่จะเพิ่มหรือเร่งทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น คือเป็นการเติมสารที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว สารนั้นเราเรียกว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า catalyst นะคะ คืออะไร คือสารที่เติมเข้าไป แล้วทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นนะคะ เป็นสารที่มีคุณสมบัติเฉพาะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ ในทางเคมีเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการ การผลิตด้านต่างๆ ที่ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น นั่นคือเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการผลิตและไปลดต้นทุนในการผลิตเนาะเดี๋ยวมาดูลักษณะเฉพาะตัวของตัวเร่งปฏิกิริยา มีลักษณะดังนี้ อันที่1ตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเคยเป็นสารตัวไหนองค์ประกอบทางเคมีเป็นอะไร ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดลง โอเคนะอันที่2ตัวเร่งปฏิกิริยาไม่จำเป็นจะต้องใส่ไปปริมาณมากนะคะ เพราะว่าความเข้มข้นของตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมีผลน้อยต่อการที่ไปเร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยา โอเคไหมเอ่ยนะคะ ใส่เพียงจำนวนเล็กน้อยก็สามารถที่จะเพิ่มอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้อย่างรวดเร็วนะค่ะ ที่สำคัญก็คือการใส่ตัวเร่งปฏิกิริยานั้นน่ะมันไม่มีผลต่อค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานะคะ ในกรณีที่เป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ ค่าคงที่สมดุลคืออะไร ค่า K ใหญ่อะค่ะ K ใหญ่หาจากสมมุติเนาะสารตั้งต้น A ทำปฏิกิริยากลายเป็นผลิตภัณฑ์ P K ใหญ่คือค่าคงที่สมดุลหาจากความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น โอเคไหมเอ่ย ซึ่งการเร่งปฏิกิริยาเนี้ยมันเป็นการไปเปลี่ยนค่าคงที่อัตราหรือค่า K เท่านั้น แต่ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์กับความเข้มข้นของสารตั้งต้น มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดังนั้นค่าคงที่สมดุลก็จะเท่าเดิม โอเคนะคะ ไฮไลท์อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ โอเคนะคะ คือตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมีบทบาทอย่างไรในการที่จะทำให้ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น เพราะว่าตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ มันจะไปเปลี่ยนกลไกของปฏิกิริยา ไปในทิศทางที่นะคะ ลดพลังงานก่อกัมมันต์ลง ซึ่งในการไปลดพลังงานก่อกัมมันต์นี้นะคะ ในการไปลดก่อกัมมันต์นี้ สมบัติอื่นๆทางเทอร์โมไดนามิกส์จะไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือค่าพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานอิสระกิบส์ ค่าการเปลี่ยนแปลงเอนทาลปี การเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีนะคะ รวมทั้งหมดเลยจะไม่เปลี่ยน เปลี่ยนอยู่ค่าเดียว คือมันจะทำให้ค่าพลังงานก่อกัมมันต์หรือพลังงานกระตุ้นลดลงไปนั่นเองเนาะ อันนี้คือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด โอเคนะ ในส่วนของด้านความจำเพาะเจาะจง ตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจะมีความจำเพาะเจาะจงต่อปฏิกิริยาหนึ่งๆลักษณะคล้ายๆกับหลักการของ Lock and Key ลูกกุญแจกับแม่กุญแจ นั่นก็คือว่าตัวเร่งปฏิกิริยาหนึ่งๆมันจะไปส่งผลต่อปฏิกิริยานั้นๆเท่านั้น ถ้าเอาตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดเดียวกันเนาะไปใส่ในปฏิกิริยาอื่น มันก็จะส่งผลเป็นแบบอื่นนะคะ ไม่ได้ว่าจะได้เกิดเป็นสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกัน โอเคไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็กลไกที่เกิดและผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ย บอกแล้วว่ามีความเฉพาะเจาะจงขึ้นอยู่กับตัวเร่งปฏิกิริยาเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะ ในส่วนของปัจจัยอื่นๆที่มีผลนะคะ ในการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาโดยทั่วไปแล้วนะคะ จากสมการของอารีเนียสนะ ผลของอุณหภูมิตกลงเป็นยังไงนะ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเพิ่มขึ้น ในกรณีของที่ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาก็จะในทำนองเดียวกันนะคะ ยกเว้นเฉพาะในกรณีของตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพหรือเอนไซม์นะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพเนี่ย ถ้าใส่หรือเพิ่มอุณหภูมิมากเกินไป มันจะทำให้เอนไซม์นั้นน่ะมันเสียสภาพ มันก็จะส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาลดลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นตัวยกเว้นเนาะที่ไม่ได้เป็นไปตามสมการของอารีเนียสนะคะซึ่งอันนี้เราก็จะได้ไปเรียนหลักๆในส่วนของตอนปี 3 ในเรียนในส่วนของวิชาชีวเคมีนะคะมาดูแผนภาพค่ะ แผนภาพที่แสดงถึงบทบาทของตัวเร่งปฏิกิริยาเนาะถ้า flowchart แรก กราฟที่แสดงแผนภาพการดำเนินไปของปฏิกิริยาคืออะไร จากสารตั้งต้นเนาะจากสารตั้งต้นนะคะสารตั้งต้น A กับ B เนี่ยนะคะ A กับ B เปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ เส้นที่แสดงถึงการดำเนินไปของปฏิกิริยาแกน x คือการดำเนินไปของปฏิกิริยา แกน y คืออะไรคะ เหมือนเดิมเลย ในที่นี้เป็นพลังงานศักย์ก็ได้ ซึ่งจริงๆเป็น enthalpy ก็ได้ เป็น entropy ก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จริงๆพลังงานศักย์ก็คือเป็นพลังงานที่ใช้ในการเกิดปฏิกิริยา ก็คือ การเปลี่ยนแปลง enthalpy นั่นเอง โอเคนะคะ ปกติที่เราเขียนการเปลี่ยนแปลงก็คือเริ่มจากสารตั้งต้นแบบนี้ใช่ไหม เปลี่ยนไปเป็นสารเชิงซ้อนกัมมัน แล้วสุดท้ายก็คือกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ โอเคนะ ค่าพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาคือตรงไหน คือนี่ค่ะ ความแตกต่างของระดับพลังงานของสารเชิงซ้อนกัมมันกับสารตั้งต้น อันนี้พูดกันอย่างละเอียดไปแล้วนะคะ ถ้า EA มาก สูง เป็นไงคะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ต่ำ ก็คือเกิดปฏิกิริยาช้า ถ้าต้องการที่จะเร่ง ให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น เราต้องการให้ K มากขึ้น ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาไปนะ ในการใส่ตัวเร่งปฏิกิริยานะ ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาลงไป บทบาทของตัวเร่งปฏิกิริยาคืออะไร ไปลดค่ะ ลดอยู่อย่างเดียวคือลดอะไรคะ ลดค่าพลังงานกระตุ้น เห็นไหม แนวโน้มในเชิงเปรียบเทียบเลยที่ให้เห็นเลยนะคะ ที่ให้เห็นใน2กราฟนี้คือกราฟ A นะคะ ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยา และมาดูแผนภาพ B ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยา ระดับพลังงานของเทียบดูเลยนะ ระดับพลังงานของสารตั้งต้น เท่าเดิม ถูกไหมเอ่ย และระดับพลังงานของดูนะคะ 2กราฟเนี้ย ผลิตภัณฑ์เป็นยังไงคะ ก็ยังเท่าเดิมอยู่ โอเคไหม ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมีอย่างเดียวคือ สังเกตดูระดับพลังงานของสารเชิงซ้อนกัมมันกับก่อนการเกิดก่อนการใส่ตัวเร่งปฏิกิริยากับหลังการใส่ตัวเร่งปฏิกิริยา มันไปทำให้กลไกของปฏิกิริยาเปลี่ยนนะคะโอเคนะคะยังเป็นระดับพลังงานเดิมของสารตั้งต้น A กับ B การเปลี่ยนอาจจะเป็นเนี้ยลดพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยา แล้วเกิดไปเป็นผลิตภัณฑ์ เห็นไหม อันนี้คือ EA ลดและ หรืออาจจะเปลี่ยนลักษณะของกลไกของปฏิกิริยา เป็นตามเส้นสีแดง เส้นสีแดงเดี๋ยวครูไฮไลท์ใหม่ครูเปลี่ยนเป็นสีม่วงอาจจะเป็น ประกอบไปด้วยขั้นตอนย่อยๆ2ขั้นตอน แล้วถึงจะเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ แต่สิ่งที่ จะเห็นเลยคืออะไร พลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาเป็นยังไงคะ อันนี้สมมุติ ก่อนเกิดปฏิกิริยาให้เป็น EA 1 หลังใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาให้เป็น EA 2 หรือถ้าใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาไปอีกแบบนึงก็อาจจะเปลี่ยนเป็น กลไกย่อยๆ2ขั้น แต่ว่าทั้ง2แบบนั้นน่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยานี้มีผลต่อ อันนี้ก็เป็น EA อันนี้ก็จะเป็น EA 3 EA 4 เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของกลไกแบบไหน ค่า พลังงานก่อกัมมันของปฏิกิริยาที่ ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาก็จะสูงกว่า ที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาโอเคนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะทำให้เนาะ ตามสมการของอาร์เรเนียส K แปรผันตรงกับ EA ดังนั้นถ้าพลังงานก่อกัมมันลดลงก็จะส่งผลต่อค่า อัตราการเกิดปฏิกิริยานั่นเองมาเขียนกลไกหน่อย เขียนกลไกที่เราเรียนมาทางจลนพลศาสตร์หน่อย ถ้ายกตัวอย่างสารตั้งต้น A ทำปฏิกิริยากับสารตั้งต้น B นะ ปฏิกิริยาเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือ P ปฏิกิริยาเนี้ย ถ้าใช้เวลานาน เมื่อไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยา เขียนกฎอัตราก็เขียนพื้นฐานนะคะ R ของถ้าไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาให้ย่อว่าเป็น un นะคะ catalyst โอเค un ก็คือไม่มีนะเขาย่อว่าเป็น UNC เนาะความหมายของ UNC ตรงนี้นะคะ ให้ K เป็น K uncatalyst คูณอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นในที่นี้ ก็คือคูณอยู่กับ A คูณอยู่กับ B นี่เป็นกฎอัตราพื้นฐานที่เราเรียนมา แล้วถ้าเราใส่ ตัวเร่งปฏิกิริยาล่ะ ถ้าเราใส่ตัวเร่งปฏิกิริยา K ที่เกี่ยวข้องให้เป็น KC เพราะ C ย่อมาจากคำว่า catalyst โอเคนะ ก็สามารถที่จะเขียนปฏิกิริยาสุทธิที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาในรูปแบบทั่วไปได้ดังนี้โอเคนะคะ สารตั้งต้น A ทำปฏิกิริยากับ สารตั้งต้น B และ เพิ่ม C C คือตัวเร่งปฏิกิริยาลงไป เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย คือ P แล้วก็ได้อะไรกลับคืนมาได้ C ค่ะ เพราะว่าจาก คุณลักษณะของปฏิกิริยาที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาคือ ตัวเร่งปฏิกิริยาใส่ลงไป เพื่อที่จะทำให้กลไกของปฏิกิริยาเปลี่ยนให้มันลดค่า Activation energy เมื่อทำปฏิกิริยาไปแล้วเป็นยังไงคะ ตัวเร่งปฏิกิริยาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ตัวเร่งปฏิกิริยาจะ กลับคืนมาหลังจากที่ทำปฏิกิริยาเสร็จสมบูรณ์ โอเคไหมเอ่ย ดังนั้นพอใส่ตัวเร่งปฏิกิริยา กลไกที่เสนอมาแบบพื้นฐานเลยนะคะ คือสารตั้งต้นนั้นน่ะ ก็จะทำปฏิกิริยากับ ตัวเร่งปฏิกิริยา A ทำปฏิกิริยากับตัวเร่งปฏิกิริยา C เกิดเป็น สารเชิงซ้อนกัมมัน โอเคเนาะอาจจะให้เป็นสารตัวหนึ่ง ซึ่งเราทำมาตลอดก็คือเนี่ยเป็นสารมัธยันตัวหนึ่ง และสารมัธยันตัวนี้นะเกิดทำปฏิกิริยากับตัวไหนอีกทำปฏิกิริยากับสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งก็คือ B กลายเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือ P ตัวที่ได้กลับมาเหมือนเดิมคืออะไร ตัวที่ได้กลับมาเหมือนเดิมก็คือ ตัวเร่งปฏิกิริยาก็ยังกลับมาเหมือนเดิมโอเคนะคะ ซึ่งขั้นตอนในการเกิดปฏิกิริยาเมื่อใส่ตัวเร่งปฏิกิริยานี้จะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนโอเคนะคะ อันนี้ดัง สมการที่ 3 สมการที่ 4 และสมการที่ 5 ตามลำดับ ถ้าสมการที่ 4 เนี้ย ให้เกิดช้ากว่าสมการที่ 5 ดังนั้นสมการที่ 4 ก็จะถือเป็นขั้นกำหนดอัตรา rate determining step โอเคไหมคะ ก็เขียนได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่มีตัวเร่งปฏิกิริยา RC นะมีค่าเท่ากับ K ที่เกี่ยวข้อง K ที่เกี่ยวข้องก็คืออะไรคะ ก็คือ Kc นะ K catalyst คูณอยู่กับสารตั้งต้นคือ A กับ คูณอยู่กับความเข้มข้นของ catalyst คือ C ดังสมการที่ 6ซึ่งโดยทั่วไปแล้วระบบที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาจะมีปฏิกิริยาอยู่ 2 แบบร่วมกันก็คืออะไรคะ มันก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นคือเมื่อมีตัวเร่งปฏิกิริยากับ เมื่อไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยา ดังนั้นในส่วนของอัตราการเกิดปฏิกิริยาสุทธิจะเขียนทั้งนะจะเขียนทั้ง อัตราเร็วของปฏิกิริยาที่มี และไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ อันนี้คือสิ่งที่ ต้องรู้โอเคนะคะดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาสุทธิการลดลงของสารตั้งต้น A เมื่อเทียบกับเวลาก็จะมีค่าเท่ากับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาที่ ไม่ได้มีตัวเร่งปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องเหมือนที่เขียนมาแล้วตะกี้กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่มีตัวเร่งปฏิกิริยา มาเกี่ยวข้อง นะคะ เป็นสมการที่ 7 เนาะดังนั้นจะเห็นได้ว่าสมการที่ 7 เกิดจากการรวมกันของ กฎอัตราที่ไม่ได้คิดตัวเร่งปฏิกิริยา กับกฎอัตราที่คิดตัวเร่งปฏิกิริยาโอเคนะคะ จากสมการที่ 2 กับสมการที่ 6 รวมกันก็เป็นสมการที่ 7 K ที่เกี่ยวข้องคืออะไร K uncatalyst ก็คือ ที่ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยามาเกี่ยวข้องกับ K catalyst ก็คือที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาที่มีตัวเร่งปฏิกิริยามาเกี่ยวข้องตามลำดับโอเคนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบค่า K และเป็นยังไงคะอ้าว K uncatalyst มีค่าเป็นยังไง K ที่ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาเนี้ย มีค่าน้อยกว่าค่า K ที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาอยู่แล้วโอเคนะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะเขียนสมการสุดท้าย เพราะว่าอันนี้คือน้อยใช่ไหมคะ น้อยมากเมื่อเทียบกับตัวที่มีตัวเร่งปฏิกิริยา ดังนั้นในส่วนของ กฎอัตราในการอธิบายการเกิดปฏิกิริยาที่ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาก็จะเป็นดังสมการที่ 8 โอเคนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของ สารตั้งต้น A และความเข้มข้นของ C เนี่ยก็จะ มีผลต่ออัตราเร็วในการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งก็จะมีการศึกษาในขั้นต่อมานะคะ ส่วนการที่ความเข้มข้นของตัวเร่งปฏิกิริยานี้ จะมีผลมากหรือน้อย รวมถึงสารตั้งต้นมีผลมากหรือน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับนะคะกลไกเฉพาะของแต่ละปฏิกิริยานั้นๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วความเข้มข้นของตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจะไม่ได้มีผลมากเมื่อพิจารณาเทียบกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นโอเคนะอันนี้ให้ดู flowchart นิดหนึ่งนะคะ กลไกที่เขียนเป็นแบบจำลองว่าในส่วนของ ถ้ามีตัวเร่งปฏิกิริยาโอเคนะ นี่นะคะ ปฏิกิริยามี สารตั้งต้นตัวที่1 reactant ตัวที่1สมมุติให้เป็นโมเลกุลสีเหลืองและสารตั้งต้นตัวที่2โมเลกุลสีเขียว อันนี้เป็นระดับพลังงานของสารตั้งต้น ก่อนใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาเนาะnon catalytic reaction สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครู นี่เลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากสารตั้งต้น มีการชนกันและเกิดปฏิกิริยา เปลี่ยนไปอยู่ในสถานะ transition และสุดท้ายก็คือกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย โอเคนะ ตรงนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายนี่นะคะ คือตัวนี้ ค่าพลังงาน ก่อกัมมันต์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขียนในเชิงเปรียบเทียบเลยนะคะ ให้เขียนในเชิงเปรียบเทียบ อ้าว ลากเส้นเลย นี่นะ นี่คืออะไร EA ถูกไหมเอ่ย นะ ทีนี้ถ้าใส่ตัวเร่งปฏิกิริยา ให้เป็นโมเลกุลสีฟ้าแล้วกัน ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาเนาะ นี่นะคะ ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาไป มันก็จะไปเกิดปฏิกิริยา เปลี่ยนกลไกในการเกิดปฏิกิริยา ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เกิดเป็น อาจจะเป็น ประกอบไปด้วยหลายขั้นตอน ขั้นตอนที่1เกิดปฏิกิริยาขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดคืออะไรคะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือพลังงานกระตุ้น หลังจากที่ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาครูเขียน EA แล้วก็ C โอเคไหมเอ่ย ซึ่งน้อยลงมาก ซึ่งอาจจะเกิดปฏิกิริยาเป็นหลายขั้นตอนเนาะจากเกิดเป็นสารในส่วนของ สารมัธยันตัวที่1แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนไปเป็น สารมัธยันตัวที่2และสุดท้ายถึงจะมีการเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายแต่ทั้งนี้แล้วเป็นยังไงคะ ในแต่ละขั้นตอนนั้นน่ะEA ของแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงเอ่ยลดลงเมื่อเทียบกับในส่วนของค่าพลังงานกระตุ้น ที่ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาโอเคนะคะ ดูจากกราฟและส่วนที่เป็นสารเชิงซ้อนกัมมันมีตัวไหนมั่ง อันนี้คือสารเชิงซ้อนกัมมัน ให้เป็น x ที่ไม่ได้ใส่ตัวเร่งปฏิกิริยา และอันนี้จะเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันตัวที่1นะคะ x1 อันนี้ก็จะเป็น เกิดเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันตัวที่2โอเคไหมเอ่ยและสุดท้ายถึงจะเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันตัวที่3โอเคนะคะ ก่อนที่จะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย ข้อสังเกตคือพอได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายแล้วตัวที่ได้กลับคืนมาเหมือนเดิมเพราะว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเนี้ยอ้าวก็ไปช่วยทำให้เนี่ยมันแล้วแต่กลไกค่ะอัตราการเกิดปฏิกิริยา เร็วขึ้นกลไกเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่มีพลังงานกระตุ้นน้อยลงจะเห็นได้ว่าสุดท้ายเป็นยังไงเอ่ย ได้ ตัวเร่งปฏิกิริยากลับคืนมาแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จในส่วนของทฤษฎีหลักๆนะคะ ทีนี้ มาเพิ่มเติมในรายละเอียดว่าแล้วตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยแบ่งออกเป็น กี่ประเภทหลักๆแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ คือตัวเร่งปฏิกิริยาแบบเอกพันธ์ ตัวเร่งปฏิกิริยาแบบเอกพันธ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า homo เพราะ homo แปลว่าเหมือน homogeneous catalyst กับตัวเร่งปฏิกิริยาแบบที่ 2 ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาแบบวิวิธพันธ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า heterogeneous catalyst เพราะว่า hetero นี่คือแตกต่างนะคะ มีความไม่เหมือนกันนะคะ ดูจากชื่อแล้วนะคะ ในส่วนของปฏิกิริยาแบบแรกคือตัวเร่งปฏิกิริยาแบบเอกพันธ์คืออะไร คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีวัฏภาคหรือมีเฟสเดียวกันกับของผสมของปฏิกิริยานะคะ เช่น ใช้กรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของปฏิกิริยาที่มีสารตั้งต้นและมีทุกตัวที่ทำปฏิกิริยาเนี่ยเป็นของเหลวเหมือนกันเห็นไหมคะ หรือถ้าสารตั้งต้นเป็นแก๊ส ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊ส ตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือเป็นแก๊สด้วยเช่นเดียวกัน มาลองดูตัวอย่าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูและยังไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนของกลไกแล้วนะคะ เพราะกลไกพื้นฐานเนี่ยได้เขียนในส่วนของกฎอัตราเบื้องต้นไปแล้วนะคะ อ้าว มาดูแบบที่1นะคะ ย่อยออกมา การเร่งปฏิกิริยาแบบเอกพันธ์ในสภาวะที่เป็นแก๊ส gas phase ค่ะคำว่าเป็นแก๊สนี่คือเป็นยังไงคะ สถานะของสารตั้งต้น ตัวเร่งปฏิกิริยาและผลิตภัณฑ์ ก็คือเป็นแก๊สทั้งหมด ยกตัวอย่างของปฏิกิริยา เช่นปฏิกิริยาออกซิเดชันของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือ SO3 ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ถ้าไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน กลายเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ปฏิกิริยานี้เกิดช้ามาก แต่ถ้ามีตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใส่คือไนโตรเจนไดออกไซด์จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิดเร็วมากดูกลไกเบื้องต้น สารตั้งต้นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนไดออกไซด์เกิดเป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์กับไนโตรเจนมอนอกไซด์จากนั้นไนโตรเจนมอนอกไซด์ที่เป็นสารมัธยันเนี้ยโอเคนะคะ มาทำปฏิกิริยาต่อกับสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งก็คือออกซิเจน กลายเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย อันนี้เกิดแล้วก็กลายเป็นสุดท้ายออกมาของ step ที่ 2 คือเป็น NO2 ดังนั้นสิ่งที่สังเกตคืออะไร กลไกของปฏิกิริยาเปลี่ยน การเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยน และอีกอันนึงที่ให้สังเกตคือ ตัวที่กลับคืนมาเหมือนเดิมคืออะไรจ๊ะ ตัวเร่งปฏิกิริยานั่นเองโอเคนะคะที่ครูไฮไลท์สีเหลือง ดังนั้นถ้าเขียน ปฏิกิริยารวมนะตัวที่เป็นสารมัธยันก็ตัดไปเลยโอเคนะคะ ก็ได้เป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้เป็น ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ซึ่งในที่นี้NO2 ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยามีทั้ง มันมีอยู่ในระบบอยู่แล้วในส่วนของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์โอเคนะคะ อีกปฏิกิริยาหนึ่งค่ะ โอโซนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเกิดเป็นแก๊ส ออกซิเจน ถ้าไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยา มาเกี่ยวข้องปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้ค่ะแต่เกิดขึ้นช้า ลองดูกลไกเอานี้มาให้ดูในส่วนของเบื้องต้นเลย อันนี้คือ โอโซนออกซิเจน3อะตอมโอเคนะ ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนอะตอม ถ้าไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชนกัน จัดรูปใหม่ไปอยู่ในสภาวะ transition นะคะแล้วมีการเปลี่ยนรูปกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นออกซิเจน2โมเลกุล ทีนี้ถ้าเราใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาเขียนนะคะตัวเร่งปฏิกิริยาคือที่ใส่มานี้นะคะคือตัวในส่วนของ คลอรีนค่ะแก๊สคลอรีน แล้วใส่แก๊สคลอรีนเข้าไปกลไกเปลี่ยนค่ะ เบื้องต้นคลอรีนทำปฏิกิริยากับโอโซนซึ่งเป็นสารตั้งต้นเปลี่ยนไปเป็น คลอรีนออกไซด์และออกซิเจน โมเลกุล ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนั้นคลอรีนออกไซด์ที่เป็นสาร ที่เกิดขึ้น สารมัธยันเนี้ย ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนอะตอม ที่เป็นสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งเนาะ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือได้เป็น ออกซิเจนจะเห็นได้ว่าในส่วนของขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2ก็คือเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือออกซิเจนแล้วก็ได้ แก๊สคลอรีนออกมาเหมือนเดิมซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งอัตราการเกิดปฏิกิริยา ที่เปลี่ยนแปลงเกิดจากอะไรเกิดจากเห็นไหมคะในส่วนของ ถ้าใส่ แก๊สคลอรีนไป กลไกเปลี่ยน อาจจะเป็นขั้นเนี่ยไงเป็นขั้นตอนย่อย2ขั้นตอนซึ่งในแต่ละขั้นตอนนั้นเป็นยังไงคะค่าพลังงานก่อกำมันของขั้นตอนย่อย เมื่อเทียบกับ เนี่ย transition state ที่ step แรกนี่คือ EA ของที่ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาจะเห็นได้ว่าสูงมากเมื่อเทียบกับ EA step ที่ 1 และ EA step ที่ 2 ตามลำดับ โอเคนะคะ อันนี้ให้เป็นตัวอย่างให้ดูนี่แหละว่าเป็น pathway ของการที่ pathway หรือว่าเป็นเส้นทางการเกิดปฏิกิริยา มันจะทำให้มี lower activation energy barrier ก็คือมีค่าของพลังงานกระตุ้นลดลง โอเคไหมเอ่ยนะคะสรุปอีกทีหนึ่งตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยที่ใส่เข้าไป ทำให้กลไกเปลี่ยน ทำปฏิกิริยาเสร็จแล้วนะคะ ได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับคืนมา แล้วก็ค่าคงที่สมดุล ก็คือความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น เทียบกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็ไม่เปลี่ยนแปลง